โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองแหกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างตามกันมาเลย อันนี้คือคลองยักษ์โบราณนะแล้วใหญ่มาก น่าจะเป็นจุดให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ย แล้วก็นี้ นกอะไรล่ะ นกคุ้ม นกคุ้มมันเป็นนกหอกไงว่าคอแหง ใหญ่มากเลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนขายอาหารในเรือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างหลังข้างในเรือมันมีอะไรขายกันบ้าง ได้มาแล้วจ้าสามสิบบาท อะไรเขาเรียก หอยครก ได้แล้วนี่หอยครกของเรา ไป